ยินดีต้อนรับสู่ Turbo Car และวันนี้เราจะพาคุณไปรู้จักกับตำนานที่ยังคงแข็งแกร่งไม่เปลี่ยน นั่นคือ 2026 Toyota Land Cruiser รถ SUV ที่ไม่ได้เป็นแค่ยานพาหนะ แต่เป็นสัญลักษณ์ของความทนทานพลังและความไว้วางใจที่สั่งสมมายาวนาน ตั้งแต่แรกเห็น Land Cruiser ให้ความรู้สึกหนักแน่นมั่นคงและสง่างามการออกแบบผสมผสานความทันสมัยเข้ากับจิตวิญญาณแบบคลาสสิกทำให้มันดูพร้อมลุยทุกสถานการณ์ ไม่ว่าจะบนถนนเมืองหรือเส้นทางสุดโหด รูปลักษณ์ภายนอกของ Land Cruiser รุ่นปี 2026 ดูดุดันมากขึ้นเส้นสายตัวถังชัดเจนแข็งแรงและดูทรงพลังไฟหน้าและกระจังหน้าถูกออกแบบให้ดูทันสมัย แต่ยังคงเอกลักษณ์ของ Land Cruiser เอาไว้อย่างชัดเจนนี่คือรถที่ไม่ต้องพยายามอวดตัว เพราะแค่จอดอยู่เฉยๆก็รู้แล้วว่ามันไม่ธรรมดา เมื่อก้าวเข้าสู่ภายในห้องโดยสาร คุณจะสัมผัสได้ถึงความพรีเมียมที่ซ่อนอยู่ภายใต้ความแข็งแกร่ง ทุกอย่างถูกออกแบบมาเพื่อการใช้งานจริง วัสดุให้ความรู้สึกทนทานแต่หรูหรา เบาะนั่งสบายรองรับร่างกายได้ดีเหมาะกับการเดินทางไกลไม่ว่าจะเป็นการขับขี่บนทางหลวงยาวๆ หรือการผจญภัยในพื้นที่ทุรกันดาร ภายใน Land Cruiser ให้ความรู้สึกปลอดภัยอบอุ่นและมั่นใจ หัวใจสำคัญของ 2026 Toyota Land Cruiser คือสมรรถนะที่ไว้ใจได้เครื่องยนต์ให้พลังที่หนักแน่นแต่ลื่นไหล การตอบสนองทำได้อย่างมั่นคงไม่ว่าคุณจะเร่งแซงบรรทุกหนักหรือลากจูงรถคันนี้ก็พร้อมรับมืออย่างไม่ลังเล ทุกจังหวะการขับขี่ให้ความรู้สึกนิ่ง สุขุมและควบคุมได้ง่ายซึ่งเป็นเสน่ห์เฉพาะตัวของ Land Cruiser ความสามารถในการลุยออฟโรดยังคงเป็นจุดเด่นหลัก ระบบขับเคลื่อนสี่ล้อถูกพัฒนาให้ฉลาดยิ่งขึ้น ระบบช่วงล่างและการยึดเกาะถนนช่วยให้รถผ่านอุปสรรคอย่างโคลน หินทรายหรือทางชันได้อย่างมั่นใจสำหรับคนที่รักการผจญภัย Land Cruiser คือเพื่อนคู่ใจที่พร้อมไปทุกที่โดยไม่ถามว่าทางยากแค่ไหน ด้านความปลอดภัยโตโยต้าใส่เทคโนโลยีช่วยขับขี่สมัยใหม่มาอย่างครบครัน ระบบต่างๆทำงานเงียบๆแต่มีประสิทธิภาพคอยช่วยเหลือผู้ขับในเวลาจำเป็น ทำให้การเดินทางไกลปลอดภัยและผ่อนคลายมากขึ้น สิ่งที่ทำให้ 2026 Toyota Land Cruiser โดดเด่นจริงๆ คือความรู้สึกมั่นใจเมื่ออยู่หลังพวงมาลัย รถคันนี้ทำให้คุณรู้สึกพร้อมรับมือกับทุกสถานการณ์ มันไม่ใช่แค่รถ SUV แต่มันคือความแข็งแกร่งความน่าเชื่อถือและตำนานที่ยังคงเดินหน้าต่อไปอย่างสง่างาม